ผู้สมัครพรรคก้าวไกลเขต ห้า ราชบุรี ใช้ฝาเข่งทำป้ายหาเสียง ลงทุนป้ายละ 43 บาท เจ้าตัวเผยประหยัดลดค่าใช้จ่าย แนวคิดไม่ฟุ่มเฟือย พร้อมใช้เทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาเสริม ไปดูลีลาการหาเสียงและไอเดียแปลกๆของแต่ละพรรคการเมืองที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งมี ห้า เขตเลือกตั้ง มีผู้ว่าทั้งพรรคเก่าและพรรคใหม่ มีแนวคิดไอเดียแปลกๆ ในการลงพื้นที่จัดทัพหาเสียงกันอย่างคึกคัก อย่างพรรคก้าวไกลซึ่งมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรค และมีนายธนพจน์ทรัพย์ยอดแก้วหรือครูพจน์ อายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้สมัครเขต ห้า ราชบุรีลูกชายของนายประกอบทรัพย์ยอดแก้ว นายกสมาคมสัตว์น้ำไทย ที่มีไอเดียแปลกกว่าคนอื่น โดยการหาซื้อฝาเข่งจำนวน สองร้อย ฝา เป็นฝาเข่งใส่ผักผลไม้ตามตลาด หาซื้อได้ง่าย ซึ่งพื้นที่ในจังหวัดราชบุรีถือเป็นพื้นที่ปลูกพืชผักผลไม้เป็นหลัก อีกทั้งราคาก็ถูกแสนถูกเพียงแค่ฝาละ สิบ บาทเท่านั้น ทางผู้สมัครได้ให้ลูกทีมช่วยกันนำรูปป้ายขนาดเล็ก วางแปะติดกับฝาเข่ง แล้วใช้ตัวล็อกเพื่อนำมายึดติดกับฝาทั้งสี่ด้าน แล้วนำไปติดตั้งที่ท้ายรถและตามริมถนนในเขตพื้นที่เลือกตั้ง ช่วยลดค่าใช้จ่ายของทางพรรคได้อีกหนึ่งทาง นายธนพจน์ทรัพย์ยอดแก้วหรือครูพจน์ผู้สมัครพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่า มีแนวคิดใช้ฝาเข่งมาทำป้ายหาเสียงเพราะคิดว่าราคาถูกดี ราคาเพียงแค่ฝาละ สิบ บาท ป้ายนั้นไม่ต้องเป็นไม้ที่แข็งแรงก็ได้ ถ้าจะนำไปแขวนตามต้นไม้หน้าบ้านจึงคิดว่าฝาเข่งน่าจะพอใช้ได้ ซึ่งหากไปสั่งทำป้ายไวนิลที่ไม่มีกรอบไม้ ก็จะช่วยลดราคาได้เยอะ ส่วนการหาเสียงยังใช้เทคโนโลยีอื่นๆเข้ามาช่วย เช่นการใช้รถติดป้ายหาเสียงจะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งเป็นรถธรรมดามีลำโพง แต่ที่พิเศษคือได้ติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้านบน ไม่ต้องใช้ไฟฟ้ามากมายนัก ส่วนอีกแบบจะมีการติดตั้งจอ แอล อี ดี ขนาด หกสิบห้า นิ้ว โดยรถที่ติดตั้งจอ แอล อี ดี ส่วนใหญ่จะนำไปจอดหาเสียงตามตลาดนัดที่มีประชาชนออกมาจับจ่ายหาซื้อสินค้าของกินในช่วงเย็น โดยช่วงค่ำก็จะเปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จไว้เพื่อส่องไปที่จอโทรทัศน์ในการหาเสียง ส่วนอีกสองคันก็จะวิ่งหาเสียงไปตามชุมชนในเขตพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลแก่ประชาชนรับรู้อย่างละเอียด นอกจากนี้ยังมีการทำ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก Twitter พยายามเข้าถึงกลุ่มคนให้มากที่สุด สิ่งที่เข้าถึงง่ายที่สุดคือผ่านระบบมือถือ ซึ่งเป็นการใช้โซเชียลมีเดียเข้าถึงชาวบ้านได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะตนก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยและถนัดในสิ่งเหล่านี้
ทำไมถึงใช้ฝาเข่งมาทำป้ายหาเสียง เพราะว่ามันถูกครับ คิดดูครับฝาเข่งเนี่ยที่เขาสานมาเนี่ยครับมันราคา สิบ บาทเองเนาะ ป้ายเนี่ยมันไม่ต้องเป็นโครงไม้ที่แข็งแรงมากมายนะครับถ้าสมมุติเราจะเอาไปแขวนที่หน้าบ้านคนอย่างเงี้ยผมก็น่ามานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยฝาเข่งเนี่ยมันน่าจะพอใช้ได้ ประกอบกับว่าถ้าเราไปสั่งป้ายไวนิลเนี่ยที่ไม่มีกรอบไม้เนี่ยมันก็จะช่วยลดราคาได้เยอะ เพราะว่าการทำเพราะว่าการทำกรอบไม้ที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยหมายถึงว่ามันผิดจาก สามสิบ เซน หกสิบ เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน สองร้อยสี่สิบ เซนเนี่ยมันจะแพงนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยพยายามจะลดงบประมาณตรงนี้ลงมาลดเป็นการลดต้นทุนนะครับ อื่นๆที่ทำมานะครับตอนนี้ก็จะมีรถรถเราเนี่ยจะมีรถเป็นสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นรถสปอร์ตธรรมดาเลยนะครับก็ไม่ได้มีไมค์ไม่ได้มีอะไรนะครับก็มีลำโพงนะครับแต่ว่าพิเศษนิดนึงคุณพ่อติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนนะครับก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้ามากมายนะครับก็ตอนกลางวันวิ่งวิ่งเนี่ยก็เก็บพลังงานเข้าแบตตอนกลางคืนสักก่อนกลับบ้านเนี่ยก็เปิดนิดนึงอย่างเงี้ยครับก็จะได้หาเสียงตอนกลางคืนไปด้วย นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีการทำ Facebook ครับมีการทำ TikTok นะครับผมเล่น Twitter ด้วยนะครับก็พยายามอยากเข้าถึงทุกคนให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้ก็ ไม่ได้อยู่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่บ้านกันนะครับแล้วก็เข้าถึงง่ายที่สุดเนี่ยก็ผ่านมือถือเนาะเพราะฉะนั้นการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยก็สามารถเข้าถึงชาวบ้านได้ มากขึ้นกว่าเดิมแล้วกันเพราะเราก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยเราก็ถนัดสิ่งนี้ด้วยครับ